ครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดกุฎีสูงนะครับ พระนครศรีอยุธยานะครับ แต่เดิมนี่เป็นป่าเลยนะครับ ป่านี่เข้ามาลำบากเลยนะครับ ตอนนี้ทางกรมศิลปากรเนี่ย ได้เข้ามาทำการ ถางป่านะฮะถางออกนะครับ แล้วก็จะทำการบูรณะ ซึ่งได้งบประมาณมาแล้วนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นพระวิหาร
น้องก็เดินอยู่ตรงนั้นแหละ
นะฮะ แต่เดิมนี้ไม่เห็นนะฮะถ้าเกิดว่าอยู่ด้านนอกเนี่ยถนนด้านนอก ซึ่งถนนอยู่ตรงเนี้ย
ถ่ายพระที่ถ่ายไม่ได้สิ
ถนนตรงอยู่ตรงนี้นะครับ แต่มองเข้ามามองไม่เห็นนะ แต่เดิม
มาดิ เอาพี่
เพิ่งมาทำการแผ้วถางป่าตอนเดือนมีนาคมนะครับ มีนาคม 2558
พี่เดินทางนี้ดิ แล้ว เข้าฝันเลยเขาก็เลย
เขาบอกป่าไม่มีใครเข้ามาเล่นนะเขามาดูกันไง
ยังไงนะ
แต่ก็สวยนะสวยนะนั้นอ่ะ
ใคร
องค์ใหม่ก็สวย
เขาบอกว่าคนที่อยู่ในที่เนี่ยเราสมัยนั้นอ่ะขโมยของที่วัดอะไปขายลงเรือไปหมดเลยแล้วจบวัดเจ้าของถิ่นนะก็เข้าฝันให้สร้างใหม่
ให้สร้างใหม่
ก็เลยสร้างเป็นองค์นี้
เขาก็มีอันเป็นไปเยอะ
แต่พระองค์ใหม่เลยพศ22
พี่เข้าไปถ่ายได้ทั้งหมด
แต่องค์เก่าโดนตัดเสียหมดแล้วก็นั่งอยู่ข้างหน้าเลย
เจดีย์อยู่ตรงนู้นอ่ะ พี่เดินเล่นหน้าได้เข้าไปถ่ายได้
อ้าวแล้วพี่รู้ได้ไงอ่ะถึงมาหรือว่าผ่านมาก็เลยจอดดู
ก็พอรู้ข้อมูลนะครับ ก็เลยมากัน
อ๋อเหรอแต่วัดนี้มัน ไม่ได้อยู่ในแผนที่นะ เอาจริงๆหนูถามว่าชื่อวัดอะไรหนูยังงงอยู่เลย
ต้องเป็น วัดกุฎีสูงก็ ในแผนที่ต้องเป็นแผนที่ที่เขียนโบราณนะเขาแกะมา
เหรอ แต่หนูดูในเน็ต search เน็ตยังไงก็หาไม่เจอ
เขาไม่ค่อยรู้จักกันหรอก
ใช่ใช่ใช่
ครับ
กี่ร้อยปีอะ400-500 ปีแล้วหนูไม่เจอเลยมั้ง เพิ่งมาเคยเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อ พอตอนไปป่าคือไม่เคยเข้ามาตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ไม่กล้าเข้าเขาบอกว่ามีงูมีอะไรก็ไม่เข้า
อ๋อ ตอนนั้นเห็นรูปเก่าไงจะมีป่าเต็มเลยนะ
ใช่
ตรงเนี้ย
ไปดูตรงไหนในเน็ตเหรอหรือว่าไงหนูก็ไม่เคยเห็นนะเคไอที่อยู่ในเน็ตเนี่ย
คือตรงเนี้ย คือเป็นคนกลุ่มที่ชอบไง ที่ชอบแบบเดินทางตามไปตามรอยวัดโบราณวัดร้างเก่าๆอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งเขาก็มีนักวิชาการอยู่นั่นแหละ นักวิชาการ ที่
เข้าใจแล้ว
เรื่องศิลปากรต่างๆก็มีนักวิชาการพามากัน แต่ต้องบุกเข้ามา
คนหลายคนเล่าบางคนอ่ะเข้ามานั่งกรรมฐานในนี้เลยนะตอนนั้นเป็นป่าอยู่อ่ะ
ครับ
นั่งตอนคืนเลยอ่ะหนูก็งง
อืม
เขาเล่ากันแล้วบางคนก็เข้าไปนะเห็นเลข มาแก้บนด้วย
เหรอ
ว่าวันสงกรานต์มาแก้บน
อ๋อ ถูกหวยกันเยอะ
ไม่รู้แต่หนูเข้าไปไม่เห็นอะไรเลย
<laughs> นะ
มันอยู่ คนด้วยแหละ
แต่บ้านอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองเหรอครับ
ใช่
นี่เหรอโอ้อยู่นิดเดียวเข้ามาได้เลยจริงๆแต่ก่อนเนี่ย
โอ้แล้วเป็นป่าใครจะกล้าเข้าลุงไม่มีทางเข้าเลยเดินเข้ามาไม่ได้
อันนี้เขาว่าถางตอนไหนครับเนี่ย
มันเดือนมีนา
เดือนมีนาอ๋อเพิ่งมาถางเนาะ
แล้วตอนนี้หมดงบแล้วเลยหยุด เพราะว่ามีงบมา20 ล้านแต่หนูไม่เชื่อหรอก20 ล้านแค่นี้หมดแล้ว
อืม
แต่ว่ามันกินกันมาหลายทอดอ่ะ
โอ้ย
มันจะมาถึงกรมศิลป์
อันนี้เราไม่รู้ <laughs> นะฮะ
พี่ดู20 ล้านถังเลยแค่นี้
อ๋อ ครับตรงนี้เป็นเจดีย์นะครับอยู่บริเวณ วิหารนะวัดกุฎีสูง ก็จะมีร่องรอยครับการขุดเจาะลงไปนะตรงนี้น่าจะเป็นจอมปลวกทำรังด้วยเนี่ย แต่โดนทำลายเข้าไปขุดเจาะลงไป ส่วนใต้ฐานนะฮะ ก็มีรูฮะ ก็เป็นการขุดเจาะของนักล่าสมบัติแหละครับแบบนี้นะ ครับภายในวัดก็จะมีชาวบ้านครับมานั่งเล่นพักผ่อนตรงนี้ฮะแต่ก่อนเข้ามาไม่ได้เข้ามากันนะฮะเพราะว่ามันเป็นป่าตอนนี้พอทางป่าปุ๊บเนี่ย ก็ดูโล่งขึ้น ต่อไปก็คงจะเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ ของจังหวัดต่อไป เท่าที่ดูแล้วยังไม่มีการขุดนะครับเพียงแต่ทำการถางป่าเท่านั้นนะยังไม่มีร่องรอยการขุด ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเจ้าหน้าที่ของกรมศิลปากรเข้ามานะ ตรงไหนนะ มีอะไรนะฮะ มีกระดูกอะไรเหรอ <laughs> อันนี้เป็นซุ้มนะครับซุ้มประตู ก็จะเห็นร่องรอยนะน่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นมงกุฎขึ้นมาศิลาขึ้นมาฮะ แต่ได้แตกหลุดออกไปแล้วนะครับ ส่วนด้านข้างนะฮะยังมีรอยฮะรอยศิลปะ วิจิตรอยู่ นี่ฮะ ครับตรงนี้เป็นภายในพระวิหารครับวัดกุฎีสูง มีหลวงพ่อขาวองค์หนึ่งนี่สร้างใหม่นะครับสร้างขึ้นมาใหม่ ด้านหน้าหลวงพ่อขาวตรงนี้นะครับก็จะเป็นฐานพระเดิมนะครับ พังทลายไปหมดแล้วครับ นะ ส่วนด้านใต้ฐานเนี่ยก็มีร่องรอยการขุดเจาะนะ ก็พังไปหมดแล้ว ก็มีการสร้างองค์ใหม่ขึ้นมาคือตรงนี้นะครับองค์พ่อพระขาวเนี่ย ก็บูรณะเมื่อวันที่2สิงหาคม 2522 นะฮะ ก็ ผ่านมาราวๆ35 ปีแล้วนะเนี่ย ตอนนี้ก็คือ ปีพ.ศ. 2558 นะครับที่ผมมา ก็นานพอสมควรนะแต่น้อยคนนะที่จะรู้จักก็ไม่รู้ว่าใครสร้างนะตอนนี้ที่เอามา ที่มาดูตอนนี้ครับปี 2522 ไม่รู้ว่าใครสร้างเลย เพราะว่าชาวบ้านแถวนี้ผมก็ถามดูเด็กๆบางคนก็ยังไม่รู้จักเพิ่งมารู้จักตอนที่มีการถางป่า ตรงนี้เป็นหอระฆังนะฮะวัดกุฎีสูง นะครับพื้นที่โดยรอบครับ ก็แผ้วถางไปเยอะ ก็มีร่องรอยการขุดเจาะลงไปเหมือนกันนะฮะนี่ก็ เสียหายไปเหมือนกันนะครับตรงนี้มีรอยด้วย มีต้นโพเกิดขึ้นมานะครับ
บอกว่าให้โผล่หน้าต่างไง ที่เนี้ย ไม่ได้ยินเหรอ?